มา ต่อด้วยโกคาร์ทครับนี่มีลงมาอีก3คัน โกคาร์ทนี่250นะครับต่อ7นาที มอเตอร์ไซค์เล็ก50บาทคุ้มนะ ไป ไป <laughs> โอ้โหโกคาร์ทนี่บีมขี่มันครับโอ้มาแล้วครับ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  โอ้ระวังระวังระวังโอ้โห เกือบเฉียวเกือบเฉียวยาง มาแล้วตีโค้งมาแล้วครับตอนนี้อ๋อ เลี้ยวต้องค่อยๆหักอย่าหักเยอะนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ แจ๋ว ฟิว โอ้โหมาแล้วครับมาแล้วครับโอ้โห นี่เหยียบสุดยังเหยียบสุดยัง สุดแล้วนะโอเค ความเร็วกลางๆตรงนี้ความเร็วกลางๆครับ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นรายงานสดรถโกคาร์ทแล้วครับ นักแข่งของเรานี่ขี่หลายรถจัดโอ้โห รถปานี่ตามไม่ทันเลยครับรถเขาแรงมาก สุดยอดไปเลย skill คุณได้แล้วได้แล้วโปรแล้ว
รอบหน้าเอาเร็วเลยฮะ
<laughs> บีมเริ่มเลี้ยวคล่องแล้ว เริ่มเลี้ยวคล่องเริ่มเลี้ยวคล่อง อ๋อ บีมตีโค้งต้องอย่าชิดมากด้วยนะเดี๋ยวชนเพื่อไว้นิดนึง แบบนั้นแหละแบบนั้นแหละ แจ๋วแจ๋วสวยสวย เยี่ยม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  โอ้โหตอนนี้ไล่กันมาติดๆแล้วครับ4คัน โอ้ข้างหน้าของเรานี่มี4คันเลยครับ โอ้โหเขาตีโค้งเขาตีโค้ง โอ้ เร็วอยู่นะเนี่ย รอบสุดท้ายแล้วรอบสุดท้ายแล้วบีมรอบสุดท้ายแล้ว โอ้เท่มากครับเท่มาก มันมะ มันใช่ป่ะ
ไปครับ รอบนี้บีมเขาจะแข่งกับป๋า ป๋าเสียบเบลอ่ะ ปิดเหรอ ไปครับ ไปครับคุณไปเลยโอ้แรงแรง ของบีมมาแล้วครับตอนนี้บีมนำป๊านะครับป๊าตามหลังอยู่ เขาโค้งมาแล้วเขาโค้งมาแล้วโอ้โห ไปแล้วครับไปแล้ว มาแล้วครับบีมตอนนี้บีมนำอยู่นะครับบีมนำป๊าอยู่บีมนำอยู่นะครับ เขาโค้งมาแล้ว โอ้โห มาแล้วครับนักแข่งของเราสองคน นี่ครับระหว่างน้องบีมกับป๊าบาส อ๋อ โอ้
กดไลค์ด้วย
โอ้เขาขับเก่งขึ้นมากครับ มาแล้วครับตอนนี้บีมยังนำอยู่กำลังจะเข้าเส้นชัยแล้ว มาแล้วมาแล้ว เข้าเส้นชัยแล้วเข้าเส้นชัย
ผู้หญิงคนเดียวในสนามแข่งนะครับ <laughs> สู้ๆบอกแม่สู้ๆ
ไป
โอ้คนโตขี่กันเร็วมาก เร็วเขาไปกันหมดแล้ว เขาไปกันหมดแล้ว ไปไปไปข้างหลังมาแล้ว โหสนามนี้ดุเดือดครับรุ่นใหญ่ครับรุ่นใหญ่โอ้โหโหโห โอ้แม่บีของเราอยู่หลังท้ายครับ แม่บีสู้สู้แม่บีสู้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  เข้าช่อง service เลยช่อง service เกะกะเขาเข้ามา เขาบอกพวงมาลัยมันหนักมาก <laughs> สภาพ โอเคครับตอนนี้ให้นักแข่งของเราพักกินน้ำก่อนครับนักแข่ง นี่เขามีน้ำขายนะน้ำอัดลมไอติมก็มี ได้เลือกเลยไอติม โอ้
ชานม
นักแข่งเราพักกินไอติมกันครับเบียร์ว่ะ นักแข่งพักก่อนนักแข่ง พักกินไอติมกันหัวเปียกเลย เขายังติดใจไม่เลิกวันนั้นที่ไปแข่งรถ โกคาร์ท ที่สนาม Nano Circuit ครับ นี่จะเอารถออกไปขี่กันอีกแล้ว
ใช่
ไปไปไป
ไปเลย
นี่ก็รถของนาโนไบนะครับนี่
ไปได้เลย
ไปดิ อย่าบิดแรงนะนี่ป๋ายังไม่ได้ปรับเร็วสุดนะ ดูดิแรงเปล่าพ่วงแม่ไปด้วยอ่ะ ดูรถดีๆ ไปแล้ว <laughs> โอ้เขามาแล้วครับเขาไปวนมาหนึ่งรอบ <laughs> ยากขี้ยากขี้
ลมเย็นมากเลย
นี่รถไหม้ตลอดเวลานะเพราะป๋าคุมเอาผ้าคุมรถไว้สนุกไหมครับบีมที่ไปขี่รถโกคาร์ทกันวันนั้นนะ
สนุกครับ
เดี๋ยววันไหนถ้าผ่านไปแถวนั้นอะเดี๋ยวป๋าพาไปขับอีกโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามช่องน้องบีมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะสวัสดีครับ
ค่ะบ๊ายบาย
แม่นะ
อะไรครับอะไรครับ
อ๋อจะบอกนาโน
นาโนไบ ท่าอะไรท่าอะไร
ท้าใหม่ท้าใหม่ท้าเต้นใหม่
ท่าเต้นอะไรของเขา